สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนนะคะในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะวันนี้เราก็จะมาเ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 มา <laughs> เออ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ เมาอีกแล้วเรื่องอ้วนๆนะพี่นุ้งนิก ช็อกเลยอะพูดเรื่องอ้วนแล้วแล้วช็อก
เรื่องนี้นะ <laughs> ถูกต้องค่ะวันนี้เรามี เก้า วิธีไดเอทที่คุณอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นความเชื่อผิดๆเออ
ผิดแล้วเหรอจริงเหรอ
จริงนะคะอ้วนขึ้นปะเนี่ย
ทำมาหมดแล้วแน่เลยอะ อ้ายอ้วนขึ้นสิก็กินเยอะอะ
เป็นคำถามที่ผู้หญิงไม่อยากฟังไม่อยากได้ยินเลยคำถามนี้
มาทำงาน มาทำงานออฟฟิศเป็นอะไรไม่รู้อ้วนขึ้นตลอด
แน่สินั่งอยู่เฉยๆแล้วก็กินอยู่ตลอดเวลา
อุ้ยตายแล้วแย่แล้วอะ
ฮะ <laughs> นินทาน้องแล้วก็ด่าน้องไปเรื่อยๆอ่ะ
เออตายแล้วทำไงดีอ่ะมาพี่นุ้งนิกมาบอกกันหน่อยดีกว่าเอามา
อ่ะนะคะ ข้อควรทำแล้วก็ข้อห้ามทำบางอย่างนะคะ ในหลายคนเนี่ยที่แบบว่ามีความเชื่อผิดๆว่าทำแล้วเนี่ยจะลดความอ้วนเอ่อลดความอ้วนได้ลดน้ำหนักได้อะไรอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นการกินตอนกลางคืนนะคะ จะทำให้อ้วนอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงนี่
จริงป่ะคิดอย่างนั้นป่ะ
จริง
จริงใช่ไหม
จริง
เออนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าจริงหรือเปล่า
อ่ะ
นะ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยเริ่มต้นมาใช่เลยเขาบอกว่าการกินอาหารตอนกลางคืนทำให้น้ำหนักเพิ่ม
จริง
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของแคลอรี่ที่บริโภคเข้าไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่จริงเลยกับเรื่องนี้
จริง
เอ้ยมากแบบเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเรากินช่วงกลางวันไปเยอะอย่างแบบแคลอรี่ประมาณพันแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะกลางวัน
ไปไปหนักช่วงเย็นอีกอะไรเงี้ยมันก็จะบวกเพิ่มเข้าไป
เข้าใจแล้วคือถ้าสมมติวันหนึ่งเนี่ยกินไม่ถึงแบบสองพันอะไรอย่างงี้ก็พอจบเวลาไหนก็ไม่เป็นไร
เอ อ อะไรประมาณนี้ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะคุณน้อง
ใช่หรอใช่หรอ
จริงๆเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ หรือว่าบางคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร กินตอนกลางวันหนักเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปกินตอนคืนนะ แต่ว่าก็กินแบบพอดีพอดีเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะก็
เบาๆเบาๆ ก็ดีใช่ไหม
ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ก็ happy นะเอ
เอ้ย
อ นะคะอ่ะความเชื่อไปผิดข้อที่สองค่ะ เขาบอกว่ากินอาหารเวลาเดียวกันทุกวันเนี่ยจะดีที่สุด เป็นความเชื่อที่ผิด
ก็จริงนี่
เออเขาบอกว่า
ผิดอีกแล้ว
กินเวลาหิวต่างหากที่ดีกว่า
อะไรอ่ะก็หิวเวลาเดียวกันทุกวันนะพี่นุ้งนิก
ไม่บางคนก็แบบอาจจะหิวแบบบางคนกินข้าวเที่ยงเงี้ยหิวตอนบ่ายแต่บางทีเดี๋ยวกินตอน
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงไปละหิวที่บ่ายสองอะไรอย่างนี้ไง
เออ อ๋อเข้าใจแล้ว
เออแล้วหลายคนก็คิดว่าการที่เราจะต้องกินข้าวเที่ยง ก็ต้องกินตอนเที่ยงทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยถึงจะลดความอ้วนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
ก็มันก็เป็นผลดีแต่ความจริงมันไม่ได้เกี่ยว
เข้าใจแล้ว เอางี้ดีกว่าคือหิวเมื่อไหร่ก็กินจบ ไม่หิวก็ไม่ต้องกินเลยใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกินข้าวเที่ยงก็คือกินเที่ยงเป๊ะตลอด สมมุติถ้าเกิดว่าหิวตอน
อืม
สิบเอ็ดโมง
อา
อด่เงี้ยเหรอเออ
อดไม่ก็กินขนมจุบจิบนั่นไงนั่นไงนั่นไงก็เลยอ้วนขึ้นอืม
นั่นน่ะสิทำให้อ้วนยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ อ่ะข้อที่สามค่ะ
อันนี้ตลกมากเลยนะคะ
อืม
การไดเอทพร้อมกับเพื่อนทำให้ลดน้ำหนักง่ายขึ้น
ยังไงอ่ะเพื่อนแบบว่า
สมมติพี่นุ้งนิกเรามา
ไดเอทกันเถอะ
มาเริ่ม
หรือยังไงมาแข่งกันอย่างเงี้ยเหรอ
มาแข่งกันไหม
เออก็ได้นะก็แข่งกันไงก็แบบทำให้เราลดน้ำหนักได้ดีขึ้นมีแรงจูงใจ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อืมจริงๆแล้วหญิงผิดนะพี่นุ้งนิกสมมติว่าคนเรามีเป้าหมายเดียวกันอย่างลดน้ำหนักเนี่ยเฮ้ยมันแบบส่งผลเสียต่อเราได้นะ
อืม ค่ะ อ้าว
เหมือนเราจะแข่งอย่างเดียวไงอย่างที่พี่นุ้งนิกบอกไป
อ๋อ
ฉันจะผอม ข้าวเย็นฉันไม่กินแล้วเฮ้ยไม่ใช่แล้วไงจะแข่งจริงๆแล้วมันต้องแข่งกับตัวเอง
อืม อ๋อ คือความจริงน้ำหนักลดแต่ว่าสุขภาพแย่
แย่เออไม่ได้แข่งกันไงใครลดได้เยอะสุดชนะเฮ้ย
เอ้ ย
เหมือนเกมเนี่ยอยากป่ะอยากเล่นป่ะอยากไหม
เออ จริงเหรอ
อ้าวอ้าว บางทีมันก็อยากเล่นไงเหมือนแบบเป็นเกมกันแบบเป็นเพื่อนกันดีกว่าซึ่งอย่างนี้นะคะมันจะสร้างผลเสียต่อสุขภาพแล้วเนี่ยยังสร้างความตึงเครียดในหมู่เพื่อนอีกอะ
<laughs> อ่าอ่าโอเค อืม อ
เฮ้ยแบบเมื่อไหร่ฉันจะน้ำหนักเท่าแก
ืมเจอหน้ากันแล้วแบบ
ล่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
ลดไปสองโลเอง
ฉันยังลดไปสองขีดเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เครียดแล้วไงเริ่มเครียดแล้ว
<laughs> เออเริ่มเครียดละ
ไม่ดีนะไดเอทกับตัวเองดีกว่านะคะ
เออ โอเค
ข้อต่อไปข้อที่สี่นะคะไขมันในอาหารทำให้อิ่มนานได้กว่าคุณจะกินน้อยลงเอ๊ะอย่างเช่น
ไขมันในอาหาร
อย่างเช่นเราคิดว่าอาหารเราเนี่ยถ้ากินเยอะไปอ่ะเฮ้ยมันมีไขมันเยอะไง
อืม
เราสมมติสมมติอยากกินพิซซ่าตอนเช้าอ่ะกิน
ค่ะ อืม
เวลาอื่นไม่กินแล้ว
อ
เฮ้ยมันไม่ได้นะ
ื ม
คือตอนเช้าอ่ะคือเราต้องกินอะไรให้เท่ากันห้าหมู่เนาะไม่ใช่แบบว่าตอนเช้าอัดไขมันอย่างเดียวอยู่ได้ทั้งวันมันไม่ใช่ไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไขมันเนี่ยมันใช้เวลานานมากในการย่อยสมมติถ้าเราอยากกินไขมันอย่างเดียวแล้วก็ไม่กินอย่างอื่นเลยพวกผักผลไม้อะไรเงี้ยนะคะมันก็ไม่ได้
อืม อืม ค่ะ อืม
ซึ่งมันจะควบคุมไม่ได้คือควบคุมยากมากขึ้นอีกด้วยนะ
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่ควรควรทานควรไดเอทเนี่ยก็เป็นพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตผักผลไม้ไขมันที่ถือว่าเป็นอันดับสุดท้ายไปเลยพี่นุ้งนิก
ค่ะ อะอันดับสุดท้ายที่จะเลือกมาทานเลย
ใช่อย่าเลยแป้งคือแบบไปก่อนเลยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตดีกว่าอืม
อืม ค่ะอ่ะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าเมื่อเผลอกินเยอะไปก็ควรจะรอวันรุ่งขึ้นแล้วค่อยกลับมาไดเอทเหมือนเดิม
หืม
คือประมาณว่า เอ้ยวันนี้กินหมูกระทะไปแล้วอ่ะพรุ่งนี้ค่อยลดละกัน
พลาดไปแล้วฉันพลาดไปแล้ว
เพราะว่ายังไง เพราะว่ากินเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็แบบอ้วนแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ทันแล้วไง
เออก็ไม่ทันแล้วอะพรุ่งนี้ก็ค่อยลดใหม่ละกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะ
ไม่ได้ไงเขาบอกว่าอาหารทุกมื้อค่ะมีความสำคัญหมดเลยนะคะ
อ้าว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเผลอกินหมูกระทะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะในในตอนเอ่อกลางวันกินหมูกระทะตอนกลางวันวะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็ควรจะกลับมาคุมน้ำหนักในตอนเย็นเอ
อ๋อไม่ใช่ปล่อยผ่านไปเลย
อไม่ใช่แบบ ถูกต้อง <laughs> ตอนเย็นอาจจะกินแบบเป็นผักเป็นน้ำพริกอะไรก็ว่าไปนะคะ
น้ำอะไรเงี้ย
ข้อที่หกค่ะเขาบอกว่าการปฏิเสธอาหารที่งานเลี้ยงเป็นเรื่องที่ไม่สุภาพฉะนั้นก็กินแหลก
หุย
<laughs>
อร่อยด้วยนะอาหารงานเลี้ยงอ่ะ
เออจริง ไม่มีอันนี้มีเป็นเคสที่แบบว่าหลายคนนะเป็นการนะคะแต่ว่าเจอน้องคนนึงเขาเป็นคนดีมาก
ค่ะ
<laughs> เยี่ยมมาก
เป็นคนดีด้วยนะ
คือเมื่อวานกลับกับน้องคนนึงแล้วก็เพื่อนเขาก็นัดเพื่อนกันไงเออนัดเจอกันอะไรเงี้ยแต่บอกเพื่อนว่าเนี่ยฉันไม่กินข้าวเย็นนะแต่ไปเจอเธอเฉยๆเพราะว่าฉันลดความอ้วนอยู่อ
ค่ะ เอ้ยทำได้จริงเหรอ
ื ม ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปต้องกินแน่เลยพี่นุ๊กนิกอาหารมันน่ากินนะ
ควรจะปฏิเสธบ้างนะคะ หรือไม่ก็ควรจะลดไม่ให้แบบทานเยอะมากๆไง
อืม
อย่างเช่นพวกงานลงงานเลี้ยงอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดเต็มอะไรอย่างงี้อ่าก็ควรจะเลือกทานที่เป็นพวกผักหรือว่าไฟเบอร์แทนอะไรอย่างงี้นะคะ
ค่ะ อืม ก็เลี่ยงๆไปเถอะ ค่ะ
ข้อที่เจ็ดค่ะ อ่าการงดอาหารบางมื้อเป็นครั้งคราวเนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้จริงอ่ะอย่างน้องคนเมื่อกี้จริงหรือเปล่า
หืม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเรื่องมันไม่จริงไงพี่นุ๊กนิก
อ่ะไม่จริง
คือจริงๆแล้วคนเราในวันหนึ่งเนี่ยต้องต้องทานอาหารให้ครบสามมื้อ
อืม
เช้ากลางวันเย็นนะคะเพื่อแบบพลังงานจะใช้เนี่ยแบบมันใช้ทั้งวันไง
อือหือ
ไม่ได้ใช้แบบช่วงเดียวเฮ้ยคุณจะมาลดอาหารแบบมื้อหนึ่งไม่ได้นะอย่างเช่นอาหารเช้าขี้เกียจทาน
อืม ไม่ได้ใช่ไหม เออตอนเช้าไม่กินละกันอะไรอย่างงี้เออ
เฮ้ยไม่ได้นะ อย่างเช่นถ้าหิวมากสมมติกลางวันกินเยอะมากตอนเย็นไม่กินเฮ้ยไม่ได้อะต้องใช้พลังงานต่อไงซึ่งแบบว่าจะทำให้แบบร่างกายเราเนี่ยทำงานช้าลงนะถ้าเราไม่กินอาหารครบหมู่ครบมื้อ
อืมก็ไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ อ๋อ ครบมืออะไรอย่างงี้อ่ะ
ไม่ดีนะ ข้อที่แปดขนมปังถั่วแล้วพวกเส้นๆอาหารเส้นๆเนี่ยทำให้อ้วนไม่จริง
อืม จริงเหรอ ไม่เชื่อหรอกฮะ
มันอยู่ที่การทานของเราไงถ้าเราทานให้ดีเนี่ยน้ำหนักก็จะไม่เพิ่มนะคะอย่างเช่นพวกขนมปังเนี้ยขนมปังโฮลวีตเป็นอาหารที่ดีมากๆแต่ถ้าเรากินเยอะเกินไปเนี่ยถ้ากินในปริมาณเยอะทุกอย่างก็อ้วนอยู่ดีอะ
อ่า ค่ะ อืม อืมจริง
คือทุกอย่างต้องทานได้พอดีอย่างเช่นแผ่นสองแผ่นก็พอไม่ใช่แบบล่อไปเจ็ดแปดแผ่นไม่ใช่แล้ว
จัดหนัก ล่อไป <laughs> ก็ไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะอ่ะข้อสุดท้ายเขาบอกว่าแคลอรี่ทุกชนิดเหมือนกันค่ะอย่างเช่นฮะงงไหมก็บอกว่า
ค่ะ หืม งง
ก็เก้าร้อยแคลอรี่ก็เท่ากับเก้าร้อยแคลอรี่ไงเออหมายถึงว่าอาหารอะเท่ากันเออนะคะบางคนก็คิดอย่างนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า
อ๋อเข้าใจแล้ว ค่ะ
เรื่องนี้นะคะก็เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรถ้าสมมติเรากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเงี้ยให้ประมาณห้าร้อยแคลอรี่
ค่ะ
กินไปชามหนึ่งห้าร้อยแคลอรี่แต่ว่ากินผักที่มีไฟเบอร์แล้วก็ทำให้สุขภาพดีเนี่ยห้าร้อยแคลอรี่แต่ในปริมาณที่เยอะกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เออแต่กินเยอะกว่าไงแต่ให้พลังงานห้าร้อยแคลอรี่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นความเชื่อที่ผิดเหมือนกันนะคะอ่ะยังไงฝากคุณผู้ชมด้วยละกันนะคะลองกลับไปคิดดูว่าคุณมีความเชื่อที่ผิดอะไรอีกนะคะยังไงวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่ได้นะอืม ไดเอทไดเอทอืม